โอเคครับทุกคนคงจะเห็นโพสต์ของผมตอนนี้แล้วใช่ไหมครับ คือ ผมจะบอกว่าผมถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับเป็นลอตเตอรี่ออนไลน์ของหงทองนะครับ แล้วจะบอกว่าผมได้ลอตเตอรี่ใบนี้มาได้ยังไง คือผมอะ ทำแบรนด์สบู่ตอนนี้ผมทำแบรนด์สบู่นายาอยู่แล้วทีนี้ผมก็เลยเอาสบู่ไปส่ง ให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งก็คือพี่โอ๊ตหรือว่าคุณเพชรพันปีนั่นเอง ซึ่งพี่โอ๊ตเนี่ยเขามีโรงงานเพชรก็คือเอ่อบริษัท พี ดับเบิลยู Gem นะครับที่เราไปที่นั่นเราไปที่โรงงานไปที่บริษัทแล้วก็ผมก็เลยไปเลือกเพชรในตู้ก็เลยซื้อมาก็เลยได้มาวงหนึ่งวงวงกลางนี้นะครับ แล้วโดยธรรมเนียมเนี่ยคุณโอ๊ตเนี่ยเขาจะต้องแจกลอตเตอรี่เป็นลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับให้กับลูกค้าทุกคนก็คือไปซื้อทีนึงก็คือแบบแจกลูกค้าแบบเป็นพันๆใบเลย แล้วพี่โอ๊ตก็เลยจิ้มมาให้ให้ใบนี้กับผมนะครับเป็นลอตเตอรี่ออนไลน์ของหงทอง แล้วทีนี้ ก็ เมื่อกี้ก็ไปงานอีเวนต์อยู่แล้ว ทาง <laughs> พี ดับเบิลยู Gem ก็เลยก็เลยทักมาบอกว่ายินดีด้วยนะครับคุณเบมคุณถูกรางวัลที่หนึ่งคือผมแบบ มือสั่นไปหมดเลยอะ ตอนนี้แต่ว่าที่ลงไปอะคือมันคือมูลค่ารวม นะครับของรางวัลทั้งหมดก็คือยี่สิบสี่ล้านแต่จริงๆอะคือผมถูกหนึ่งใบนะครับคือผมได้หกล้านบาทครับจาก <laughs> จาก พี ดับเบิลยู Gem แล้วก็จากหงทองแล้วก็หุ้นส่วนผมก็ถูกเช่นเดียวกันครับคืออาจารย์ลีลดาก็ถูกไปเช่นเดียวกันจากวันนั้นเลยฮะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ